สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตหน้างานกันนะคะ อันนี้เราก็ให้ดูหน้างานแบบเสร็จสรรพนะคะ จะเป็นดินทรายล้วนๆนะคะ อันนี้เราก็จะปรับหน้าดินเป็นสองระดับนะคะ อันนี้ความสูงจะอยู่ที่สองเมตรครึ่งนะคะ จะให้ดูบริเวณโดยรอบนะคะ อันนี้เราก็ทำเป็นทางขึ้นนะคะ ให้มัน slope ขึ้น อันนี้ก็เป็นหน้างานเสร็จสรรพนะคะ ท่านใดที่สนใจงานขุดสระขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ หรือว่าขุดสระโคกหนองนา หรือว่างานถมที่แปลงเล็กแปลงใหญ่ หรือว่างานรื้อสวนรื้อป่าแปลงเล็กแปลงใหญ่ งานทำถนนคอนกรีต งานวางท่อระบายน้ำ สร้างบ้านสร้างโกดัง สร้างกำแพงกันดิน สามารถติดต่อเข้ามากันได้นะคะ หรือว่าสนใจงาน inbox แชทเข้ามาที่เพจอติพรขุดสระถมที่ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง เก้า สาม หนึ่ง สอง เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ใช้บริการค่ะ
แล้วมันดูเปรี้ยวนะครับ